แสงแดดผ่านยอดไม้ลงมาเป็นทาง เสียงฝีเท้าดังกึกก้องทั่วทั้งป่า แม่ช้างตัวใหญ่กำลังเดินนำลูกช้างสองตัว คือช้างพี่ พลายทอง และน้องสาวพลอยใส ฝ่าป่าทึบตามทางธรรมชาติที่สัตว์ป่าใช้กันมานานนับร้อยปี แม่ช้างเป็นช้างที่ได้รับความเคารพจากสัตว์ทั้งป่า เพราะความเมตตา ปัญญา และความกล้าหาญ ทุกเช้า เธอจะพาลูกๆของเธอออกหาอาหาร พร้อมสอนเรื่องการใช้ชีวิตในป่า ไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอด แต่รวมถึงการให้และการให้อภัยด้วย วันหนึ่ง ขณะเดินผ่านลำธารใส พลอยใส น้องสาวที่ยังอ่อนวัยและขี้สงสัยก็ถามแม่ว่า แม่คะ ทำไมเราต้องเดินตามทางเดิมทุกวัน ทำไมเราไม่ลองไปทางอื่นบ้างล่ะ มันดูน่าสนุกกว่า แม่หันไปมองลูกด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ลูกเอ๋ย ทางนี้อาจดูธรรมดา แต่มันปลอดภัย ทางใหม่อาจมีหลุมพรางที่เจ้ามองไม่เห็นอยู่ แต่พลอยใสยังคงไม่เข้าใจ และในใจเธอก็เริ่มคิดถึงการผจญภัยในเส้นทางที่ไม่เคยมีใครเดิน วันรุ่งขึ้น ขณะที่แม่ช้างไม่ทันสังเกต พลอยใสแอบเดินแยกออกจากกลุ่ม เธอเดินเข้าไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยดอกไม้และผีเสื้อ เธอรู้สึกตื่นเต้นกับโลกใหม่ที่อยู่ข้างหน้า แต่ไม่นานเสียงฝีเท้าเบาๆก็เงียบหาย และบรรยากาศก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เธอเดินไปจนถึงบ่อโคลนที่ลื่นและลึกโดยไม่รู้ตัว ขาเล็กๆกำลังจมลงไปทีละนิด แม่คะ พี่พลายช่วยด้วย พลอยใสตะโกนร้องเสียงหลง ในเวลาเดียวกัน พลายทองช้างพี่รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาตั้งใจฟังและรีบวิ่งตามเสียงน้องพลอยทันที เขาวิ่งจนเจอน้องสาวกำลังจมลงไปในบ่อโคลน จับพี่ไว้ พลายทองตะโกนแล้วพยายามดึงพลอยใสขึ้นมา แต่ด้วยแรงของช้างน้อยไม่พอ เขาเริ่มร้องเรียกแม่เสียงดังลั่นป่า เมื่อแม่ช้างได้ยินเสียง รีบวิ่งมาด้วยแรงแห่งความรัก เธอใช้ลำงวงของเธอลากพลายทองพร้อมกับน้องพลอยใสขึ้นมาได้ด้วยงวงอันทรงพลัง หลังจากที่น้องปลอดภัย แม่ไม่ได้ดุหรือโกรธเลยแม้แต่น้อย เธอแค่ยืนข้างลูกและพูดด้วยเสียงนุ่มนวลว่า บางครั้งเส้นทางที่ดูดีอาจซ่อนอันตรายเอาไว้นะ ถึงแม้เส้นทางเดิมจะดูน่าเบื่อแต่ปลอดภัยกว่าเสมอ ลูกเรียนรู้ได้จากความผิดพลาด แต่แม่จะไม่มีวันปล่อยให้ลูกหายไปจากสายตาของแม่อีก ตั้งแต่นั้นมา พลอยใสไม่เคยบ่นอีกเลย เรื่องเวลาเดินตามเส้นทางเดิม เธอเริ่มมองเห็นความงามในทางที่เคยคิดว่าน่าเบื่อ เช่น รอยเท้าของสัตว์อื่น ดอกไม้เล็กๆริมทาง และเสียงลมที่พัดเบาๆผ่านยอดไม้ เธอเดินเคียงข้างแม่อย่างภูมิใจ และเรียนรู้ทุกคำสอนของแม่อย่างไม่สงสัย ชีวิตอาจไม่ได้ต้องการเส้นทางใหม่เสมอไป บางครั้งเส้นทางที่มั่นคงอาจดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความปลอดภัยและปัญญา หากวันหนึ่งเราเผลอหลงทาง ความรักของครอบครัวจะเป็นสิ่งที่ไม่มีวันทอดทิ้งเรา